โอเคครับ สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับคลิปนี้เนี่ยเราจะมาพูดถึง ฟิล์มโฟกัสกันนะครับผมอย่างที่ทุกคนเห็นในปกคลิปไปแล้วเนาะว่าผมได้ไปทดสอบแล้วก็ไปดูโรงงานของฟิล์มโฟกัสมานะครับผมต้องบอกว่า ในครั้งนี้เนี่ยที่โฟกัสเขาเปิด เรียกว่าโรงงานการผลิต ให้สื่อมวลชนได้ดูเนี่ยเพราะว่าเป็นครั้งแรกนะครับผมที่ฟิล์มเนี่ยหรือว่ากระจกกันรอยเนี่ยถูกผลิตในประเทศไทยนะผมหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เราเห็นในหลายๆแบรนด์เราจะเห็นว่า จะมีฟิล์มหลายๆแบรนด์เนาะที่นอกจากโฟกัสที่ทำกระจกกันรอยเนี่ย ต่างๆเหล่านั้นเนี่ยเรียกว่าเขาจะทำการผลิตที่นอกประเทศนะครับผมอาจจะเป็นที่ประเทศลาวประเทศจีนหรืออะไรก็ตามแต่แล้วแต่แบรนด์เขาจะเลือกเนาะว่าเขาจะตั้งโรงงานหรือว่าจะใช้โรงงานที่ไหนในการผลิต แต่ว่าในครั้งนี้เนี่ย เรียกว่าเป็นครั้งแรกที่โฟกัสเขาเปิดโรงงานให้สื่อได้เข้าไปชมนะครับผมแล้วก็ได้เข้าไปดูการทำงานแล้วก็ได้เข้าไปดูในส่วนของ การทดสอบการอะไรของเขาว่าเขาทำยังไงนะครับผมแล้วก็ทำไมเขาถึงคิดที่จะตั้งโรงงานในไทยเนาะก็ ก่อนอื่นเนี่ย ถ้าใครชอบนะครับผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์กันก่อนเลยแล้วเดี๋ยวผมจะพาไปดูกันว่าสำหรับการทัวร์โรงงานแล้วก็ประสิทธิภาพของฟิล์มตัวใหม่ของทางโฟกัสเนี่ยเป็นยังไงกันบ้างนะครับผมติดตามชมครับหลายๆคนอาจจะสงสัยว่าทำไมทุกวันนี้เราจะต้องติดกระจกกันรอยกันอยู่นะครับผมในเมื่อโทรศัพท์แต่ละแบรนด์เนี่ยก็พัฒนากระจกให้มีความแข็งแรงทนทานขึ้นทุกวันทุกวันนะครับผมทุกรุ่นที่ออกมาเนี่ยมันก็แข็งแรงขึ้นตลอดทนรอยขีดข่วนทนการตกขึ้นมากขึ้นดีขึ้นตลอดนะครับผมแต่ว่าทำไมเรายังต้องติดอยู่ ผมมองในมุมของผมผมคิดว่ากระจกกันรอยเนี่ยมันช่วยให้เรา safe ไปได้อีกขั้นหนึ่งทำให้เรารู้สึกปลอดภัยขึ้นอีกขั้นหนึ่งเนาะเพราะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยที่เรามั่นใจแล้วแหละว่ากระจกในตัวโทรศัพท์สมาร์ทโฟนของเราเนี่ยมันดีนะครับผมแต่ว่าเราก็ เผื่อไว้ว่าถ้ามันตกแล้วมันแตกเนี่ย มันก็เปลี่ยนแพงกว่าการติดฟิล์มเนาะเพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนฟิล์มที่ราคาไม่ถึง 1,000 บาทเนี่ยอาจจะ 600 700 เนี่ยแล้วมันทนทานใช้งานได้ นานแล้วก็ safe เขาเรียกว่าอะไรทางจิตใจเราว่า มันปลอดภัยแน่นอน มันไม่ทำให้โทรศัพท์เราจอแตกได้ง่ายแน่นอนเนี่ยผมว่ามันปลอดภัยกว่าเนาะในครั้งนี้เนี่ยโฟกัสเขาก็เลยเปิดตัว กระจกกันรอยรุ่นใหม่ของเขาในชื่อรุ่นว่า Ultimate Glass นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่เรียกว่าอึดถึกทนในรอยขีดข่วนการตกเนี่ยได้เรียกว่าระดับมากๆ หรือว่าเป็นเบอร์เขาบอกว่าเป็นเบอร์หนึ่งใน ตลาดของกระจกกันรอยเลยเนาะซึ่งจากที่ผมได้ไปดูการ test ของเขามาเนี่ยก็ต้องบอกว่าเขา test โดยการใช้ลูกตุ้มเหล็กนะครับผมซึ่งก็มีการ test โดยใช้ฟิล์มในท้องตลาดหรือว่ากระจกกันรอยในท้องตลาดทั่วๆไปเนี่ยที่ว่าเวลาเราปล่อยลูกเหล็กลงมาเนี่ยไม่สูงมากตัวกระจกกันรอยเหล่านั้นเนี่ยมันก็จะแตกแหละแต่ว่าสำหรับ Ultimate Glass เนี่ยเขามีการส่งไปทดสอบที่คณะวิศวะจุฬาเนาะแล้วก็สวทชเนาะ ซึ่งก็มีการทดลองนะครับผม จากการที่เขาส่งไป test เนี่ยมันสามารถ ทนรอยขีดข่วนเนี่ยได้ถึง 3,000 ครั้งนะครับผมซึ่ง มาตรฐานที่เขาได้เนี่ยก็คือระดับ 9H นะครับผมก็ถือว่า เรียกว่าเป็นการ ป้องกันการรอยขีดข่วนต่างๆเนี่ยที่ระดับเรียกว่าสูงสุดแล้วก็ว่าได้นะครับผมที่มีในตอนนี้ซึ่งก็ถือว่า มันก็ทนได้จริงๆนะผมเพราะว่าจากที่ ผมได้ดูเนี่ยเขาทิ้งลูกตุ้มเหล็กลงมาค่อนข้างที่จะสูงอยู่พอสมควรนะครับผมก็เรียกว่ากระจกเนี่ยมันไม่ได้แตกง่ายๆเหมือนกระจกกันรอยทั่วๆไปที่เขา test ในระยะแบบประมาณหนึ่งมันก็แตกแล้วอะไรแบบนี้นะครับผมซึ่งก็ถือว่า ดีมากๆในส่วนนี้แล้วเขาก็มีการ test ในส่วนของ การเอาพวกคัตเตอร์เอาของแหลมๆคมๆกุญแจเนี่ยมาลองขูดขีดดูนะครับผมก็ไม่เกิดรอยแต่อย่างใด ซึ่งตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวผมจะมีคลิป test ของผมเองแยกไว้อีกคลิปหนึ่งครับผมโดยผม test ด้วยตัวเองเลยเนาะว่ามันทนได้แค่ไหนนะผมเพราะว่าเขา test เนี่ยเราก็อาจจะเห็นภาพไม่ชัดมากเนาะแต่ว่าถ้าผมได้ลอง test เองเนี่ยผมก็จะอธิบายความรู้สึกรวมถึงผลลัพธ์ได้ชัดเจนกว่านั่นเองนะผมก็โดยคร่าวๆเนี่ยตัว Ultimate Glass ของเขาตัวใหม่เนี่ยก็ถือว่าทนแรง เรียกว่าตกแล้วก็รอยขีดข่วนจากของแหลมต่างๆเวลาเราใส่ในกระเป๋ากางเกงเนี่ยได้ดีขึ้นมากๆนะผมในระดับ 9H หรือว่าเรียกว่าสูงสุดในตอนนี้แล้วก็ว่าได้ก็ถือว่าทำออกมาได้ดีในระดับที่น่าพอใจนะผมสำหรับการที่ผมดูทาง Focus Test ให้ดูนะครับผมทีนี้ เวลาผมเข้าไปดูในโรงงานของเขาเนี่ยต้องบอกว่า ตัวโรงงานของเขาเนี่ยก็ถือว่ารักษาความสะอาดแล้วก็โดยรวมๆอุปกรณ์ของเขาเนี่ยใช้ตามมาตรฐานที่ควรจะเป็นทั้งหมดนะครับผมเพราะว่าเขาก็จะมีเครื่องมือในการ test การ ตกกระแทกหรือว่าอะไรของเขานะครับผมที่ว่าเป็นท่อปล่อยลูกเหล็กต่างๆหรือว่าเป็นการทดสอบรอยขีดข่วนนะครับผมรวมถึงผมได้เข้าไปดูในขั้นตอนการผลิตของเขาด้วยเขาก็จะมีการ ใช้เหมือนเป็น น้ำหรือว่าเป็นของเหลวเนี่ยในการ ทำกระจกนะครับผมในการตัดกระจกมาแล้วก็ในการทำความสะอาดเนี่ยเขาก็จะมีการใช้ของเหลวในการ ทำให้แบบมันคลีนมันสะอาดจริงๆนะผมเวลาเราเห็นกระจกเนี่ยมันไม่ได้เลอะฝุ่นไม่ได้อะไรเนี่ย มันก็เกิดจากขั้นตอนเหล่านี้ที่เขาได้ไปทำมานะผมโดยการ มันก็จะมีวัสดุวัตถุดิบต่างๆของเขาที่ทำให้ตัวกระจกเนี่ยมันออกมาทนทานได้ตามสเปคแล้วก็ อยู่ในมาตรฐานความสะอาดที่ควรจะเป็นนะครับผมแล้วก็จะมีในส่วนของ การ QC คัดแยกนะครับผมการทดสอบการงอนะครับผมว่างอได้ขนาดไหนเนาะแล้วก็ จะมีในส่วนของ ที่เขาจะเป็นทีมก่อนที่เขาจะคัดแยกเข้าไปบรรจุในกล่องที่เราซื้อกันเนี่ยเขาก็จะมีทีมดูว่ามีรอยบิ่นไหมหรือว่ากระจกเนี่ย มีรอยหรือว่ามีอะไรหรือเปล่าในขั้นตอนการผลิตถ้ามันมีตรงนั้นเนี่ยเขาก็จะนำกระจกเหล่านี้เนี่ย เก็บไว้แยกต่างหากเพื่อคัดแยกอีกทีหนึ่งนะครับผมเขาก็จะเลือกเฉพาะตัวฟิล์มตัวกระจกที่ได้มาตรฐานเท่านั้นเพื่อบรรจุเข้ากล่องมาขายให้กับทุกคนนั่นเองนะครับผมก็ถือว่า เป็น ขั้นตอนมาตรฐานการทำงานที่ดีนะผมมีการทดสอบทางวิทยาศาสตร์อย่างชัดเจนนะครับผมว่ามันทนแรงได้แค่ไหนทนแรงงอได้แค่ไหนนะผมรอยขีดข่วนเนี่ยทนได้ขนาดไหนนะครับผมทนการสัมผัสได้ประมาณไหนแล้วก็ มีการทดสอบในส่วนของการ ผลิตต่างๆว่ามันทำออกมาได้ QC ไหมนะครับผมซึ่งตรงนี้ผมก็ถือว่า โอเคมากๆสำหรับการผลิตกระจกกันรอยนะครับผมนั่นก็คือทั้งหมดที่ผมได้ไปเจอมานะครับผมว่าผมรู้สึกยังไงกับ การได้ไปทัวร์โรงงานในครั้งนี้ก็ถือว่าเป็นมาตรฐานที่ดีแล้วก็ถือว่าเป็นบริษัทที่น่าประทับใจนะครับผมเป็นบริษัทของคนไทยที่ทำมาตรฐานได้ในระดับสากลก็ถือว่าน่าประทับใจมากๆสำหรับแบรนด์ไทยแบบนี้ผมก็ถือว่าน่าสนับสนุนเนาะแล้วก็ทางโฟกัสเนี่ยได้มีการให้สื่อมวลชนเนี่ยได้ เขาเรียกอะไร test กระจกกันรอยเหล่านี้ด้วยนะครับผมก็คือตัว Ultimate Glass นั่นเองซึ่งผมก็จะทำคลิปเป็นคลิป test ความแข็งแรงทนทานต่อรอยขีดข่วนแล้วก็แรงกระแทกต่างๆแยกไปอีกคลิปหนึ่งเนาะแล้วก็คลิปนั้นเนี่ยจะมีแจกกระจกกันรอยด้วยนะครับผม1ตัวเนาะก็เดี๋ยวเราไปดูกันว่าจะเป็นรุ่นอะไรนะครับผมก็รอติดตามกิจกรรมกันได้ในคลิปถัดไปแล้วก็ในเพจเลยนะครับผมก็สำหรับคลิปนี้มีประมาณนี้เนาะถ้าชอบเนี่ยผมฝากกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้นะผมหวังว่าจะเจอทุกคนในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ลาไปก่อน สวัสดีครับ